ยังไงคะในมุมของเรา
คือจริงๆอ่ะผมอยากจะบอกก่อนเลยว่าเรื่องเป็นอย่างนี้ครับพี่
อ่า
เอ่อ
ว่ากลาง
เออได้ครับ
เขาเขาก็เล่าไว้ลูก
ครับก็คือน้องเขาตั้งใจจะลงโปรโมทให้กับทางสปาครับมันเป็นเอ่อ multiple ห้ารูปครับผมแล้วก็มีรูปหนึ่งที่ติดผมไปด้วยครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็พอลงไปก็มีกระแสแบบเกิดดราม่าขึ้นมา แล้วก็มองว่าแบบเข้าใจผิดว่ามันไม่ใช่สปาแต่เป็นแบบสถานที่อื่นที่มันไม่เหมาะสมอะครับ
อ่า
ผมก็เลยแบบเอ้ยมันลบดีกว่าครับ
จริงๆแล้วเราความสัมพันธ์ของเรากับมุกเป็นยังไง ทุกคนอาจจะข้องใจอยู่ว่าอะไรกันแน่
เออ คบกันครับ
อ่า
นี่คือแบบไม่ยอมรับอันนี้
อ่ายอมรับ
เลย
ใช่ไหมคะ
ขอความร่วมมือนะครับแขกผู้มีเกียรติ
คบกันมานานขนาดไหนครับแม็กเพราะว่า
นะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในงานของเราด้วยนะครับขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับผมในส่วนตัวจริงนะครับผมรู้สึกว่าเอ่อคำว่าแฟนของแต่ละคนอะมันแตกต่างกันครับ แล้วก็ ผมไม่อยากไปจำกัดเขาคำว่าแฟนเพราะแบบแต่ละคนคือแฟนต้องเป็นแบบนี้แฟนต้องขั้นนี้ถึงจะเป็นแฟนเงี้ยแต่สำหรับผมน้องคือคนที่ผมอยาก เอ่อเป็นผู้หญิงที่ผมอยากดูแลให้ดีที่สุดตอนนี้ที่เราคบกันครับพี่
เราเริ่มศึกษากันตอนไหนแม็กไปเจอกันยังไงเรื่องความเริ่มต้น
ขอความร่วมมือนะครับ
โอ้ยสัมภาษณ์
นะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับ ขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยนะครับขอบคุณครับ
จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์
เออของเรายังไงกับมุก
เขาจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นเพื่อนกับเมฆพี่สาวของเอ้ยพี่พี่
พี่ชาย
ชาย
พี่ชาย
พี่ชายของมุกอยู่แล้วครับครับก็จริงๆแล้วรู้จักกับเมฆมานานแล้วแล้วก็รู้ว่ามุกเป็นน้องของเมฆครับแล้วก็เวลาเจอน้องเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยคุยกันเรื่องส่วนตัวเลย แล้วก็คือเจอกันน้องก็แค่ยกมือไหว้หวัดดีผมอย่างเงี้ยครับผมแต่ถามว่าเอ่อคบกันเมื่อไหร่ก็สักพักครับไม่นานมานี้ครับผมแล้วก็เริ่มจากการที่แบบเราก็เอ่อคุยปรึกษาเรื่องคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งครับแล้วหลังจากนั้นคุยกันมาเรื่อยๆครับ
เราดูเป็นเดือนได้ไหมคะ
จริงๆแล้วไม่นานครับประมาณช่วงเอ่อปลายปีครับผมแล้วตอนนั้นคือผมมั่นใจว่าผมไม่มีใครแล้วน้องก็ไม่มีใครครับ
แต่แม็กเห็นใช่ไหมคะที่แบบว่าแฟนๆเอาภาพมาจับผิดเรื่องการแต่งตัวเหมือนกันใช้ของเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ครับผมอะไรนะครับ
ที่
ใช้ของเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมจริงๆแล้วบางอันก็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  ก็อย่างนั้นแหละครับก็ทำนั้นแต่บางอันก็อาจจะไม่ใช่ครับผม
อันนี้ถ้าเกิดมันไม่มีภาพนั้นหลุดออกมาค่ะเราจะจะจะปิดความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนหรือว่าจะเปิดเผยที่หลัง
จริง ๆ แล้วผมอยากให้มั่นใจกันมากกว่านะครับหมายถึงว่าเออผมว่ารู้สึกว่าน้องเขาก็เจออะไรมาเยอะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเวลาแล้วผมก็อยากจะให้เกียรติ ทุกคนครับหมายถึงว่าทั้งตัวผมเองทั้งตัวน้องอย่างเงี้ยครับ
แต่อย่างภาพที่ออกมาเรากลัวไหมว่ามันจะทำให้มุกดูเสียหาย
เออเสียหายเรื่องเรื่องเรื่อง
ที่ที่คนเข้าใจผิด
มันเป็นภาพอบกอดไงแม็ก
ภาพองค์กรแล้วคุณสถานที่ด้วยอะไรเงี้ย
ผมอยากจะพูดให้ฟังว่าตอนที่เราเหมือนแบบผมไปแกล้งแบบหยอกน้องหยอกน้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็ มันภาพที่ออกไปมันอาจจะดูไม่ดีกันต้องขอโทษจริงเพราะเป็นผมเองที่เข้าไปหยอกน้องเล่นอะไรเงี้ยครับก็คือมันก็เป็นที่ผมแหละแต่คือผมอยากจะบอกทุกคนจริงๆว่าที่สปาตรงนั้นอ่ะมันมีพี่ๆ ที่อยู่ตรงนั้นหมดเลยคือมันไม่ใช่แบบเป็นที่ที่ private จริงๆมันไม่ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
คือมีคนอื่นอยู่ด้วย
มันจะมี ใช่ครับมีพี่เอ่อ staff ที่เป็นแบบคอยดูแลเรื่องสปาอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยครับ
อ่า อ่าฮะ
แต่คือมือลั่นเหรอครับในการลงภาพอันนั้นอะหรือว่าเพราะว่าตั้งใจจะโปรโมทให้กับสปาแต่
มันที่ติดไป
จริงๆน้องตั้งใจจะเอ่อขอบคุณสปาครับผมครับแล้วก็
ว่า อ๋อ
อ๋อแต่ภาษาก็ติดก่อน
ติดติดรูปผมไป
เออเราเรากับมุกคลิกกันตรงไหน
ใช่ครับ น้องเป็นคนน่ารักนะครับ
อ่า
หมายถึงว่า
อืม
เขา ผมชอบที่เขาใส่ใจครับ
อ่า
พอเราได้มาศึกษาดูกันแล้วก็คุยกันจริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อย
อืม
มากๆเลยครับอย่างเช่นนี่เล่าได้ไหม
ได้เลย
ได้ ได้
เอ่ออย่างตอนที่แบบมีงานศพของคนคนหนึ่งครับที่ผมรู้จักเงี้ยผมก็เออส่งส่งของไปให้เขาแบบพวงหรีดอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบแนะนำว่า เอาถังน้ำไปให้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะบริจาคถังน้ำแล้ว
เออ
อุทิศส่วนบุญส่วนนั้นให้คนตายด้วยอะไรแบบนี้
อืมคือแนะนำบุญให้เรา
ผมรู้สึกว่า ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความใส่ใจที่แบบมันน่ารักมากๆครับสำหรับ
อ่า
อย่างอย่างวันนี้เราได้บอกเขาก่อนไหมครับว่าเราจะพูดว่าเขาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออเราได้ปรึกษาเขาก่อนไหมว่าเราจะพูดนะ
ผมนะครับ เออผมคุยกันครับ
อ๋อ
ก็บอกว่าครับก็ไม่ ผมว่าไม่มีอะไรจะต้องต้องปิดบังอะไรเลยครับ
หลังจากว่า
อันนี้เราตั้งใจจะเป็นคนออกมาพูดก่อนไหมหรือได้คุยกันไหมเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยว่าใครจะเป็นฝ่ายออกมาเผยความสัมพันธ์ก่อนอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยครับพี่
อืม
ผมรู้สึกว่า เออ ยังไงดีอ่ะผมก็อยากให้มันเป็นเรื่องของเวลาหมดเลยแล้วแบบถ้าอะไรมันจะขึ้นมันก็ต้องเกิดครับ
อืม
อย่างเราอย่างเราเอง
แต่การที่เขาอยู่ในช่วง ในการที่เขาอยู่ในช่วงที่เขาแบบช้ำอยู่อะไรเงี้ยค่ะทำให้เราเข้าไปง่ายขึ้นไหมคะ
เปลี่ยนหน้ากากแม่ก่อนเปลี่ยนหน้ากาก
เอออย่าอย่ามองอย่างนั้นเลยดีกว่าครับพี่คือผมมองแค่ว่า
เออ
เปลี่ยนหน้ากาก
เราคุยกันแล้วเราก็ให้เกียรติกันแล้วก็ ศึกษากันนะครับ
แต่แม็กจีบเขาก่อนใช่ไหมเป็นฝ่ายเริ่มจีบเขาก่อนใช่ไหม
อืม เราจีบก่อน
ครับ
เออแม้คือเราก็เรายืนยันว่าเราไม่ได้คาบเกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น
ครับที่นี่
ต้น
ใช่ไหม
ผมมั่นใจว่าไม่มีแน่นอนครับ
ปีก็
อ่า
เรื่องนี้ครับแล้วก็เราก็ เหมือนกับว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่จริงๆแล้วคือเราก็พยายามให้มัน ให้มันเหมาะสมกับความรู้สึกที่สุด
อืม
อย่างเราเองก็มี
อ่ะ
อย่างเราเองก็มีกลุ่มแฟนคลับพอสมควร
ครับ
เออกลัวผลกระทบไหมฮะอย่างจากกลุ่มแฟนคลับมายังเราไปยังมุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ผมผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้จริงๆนะครับพี่คืออยากจะพูดมากๆเลยครับว่า มันมีกระแสออกมาก่อนหน้านี้ครับ
อืม
ว่าแม็กตุลเป็นคู่ที่ไม่จริง
อ่า
ปลอมเฟก
อ่าอ่า
ผมขอพูดเลยว่ามันไม่จริงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแม็กตุลคือผมรักพี่ตุลจริงๆครับ มันคือความผูกพันของผมกับพี่ตุลหกปีที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็
ครับ
แล้วก็เขาเป็นคนสำคัญของผมอะ
อ่า
แล้วหน้ากล้องหลังกล้องเราไม่เคย เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ
อ่า
แล้วก็ผมมองนะผมมองว่าการที่ผมอะ
อยากจะชอบเชื่อ
อ่า
มองเขาอะคือความสัมพันธ์ของเขาอะมันมากกว่าความสัมพันธ์แบบนั้น
อ่า อ่า
ครับ
อีกอะสำหรับผมเขาคือครอบครัวของผมครับแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของแม็กตุลได้ครับ
อ่า คำว่ารักคือรักแบบไหนของเราที่รักรัก
คือครอบครัวครับ
อ่า
เขาเป็นมากกว่ามากกว่าความสัมพันธ์แบบนั้นจริงๆครับ
แต่ว่าผลกระทบที่มีแฟนคลับมันก็กระทบใจเราเหมือนกัน
เออผมอยากจะพูดว่าผมเชื่อนะครับว่า คนที่เป็นแฟนคลับหรือแฟนคลับที่รู้จักแม็กตุล เขาจะรักในสิ่งที่แม็กตุลเป็นจริงๆครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการ พังบ้านแม็กตุลไปเลยไหมคะล่มเรือไปเลยไหมคะ
ไม่ไม่หรอกครับพี่ผมผมมั่นใจครับเพราะว่าสิ่งที่เราเป็นเราไม่เคยเราไม่เคยโกหกแฟนคลับ ครับแล้วก็ เรา เราจริงใจกับทุกคนมาตลอดครับแล้วเราเราเรารักกันอย่างนี้จริงๆไม่ว่าจะนอกจอในจอผมก็ยังเล่นกับเขากอดเขาปกติแล้วทุกวันนี้เราก็ยังทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่เคยพูดจริงนะพี่หกปีไม่เคยทะเลาะกันเลยครับพี่ตุล
เขามีให้คำปรึกษา
ได้ได้ได้คุยกับ
อะไรอย่างนี้เราไหม
คุยครับเขาเขาเป็นแรง support ที่ดีมากๆสำหรับผมทำให้ผมมีความกล้าหลายๆอย่างจริงๆครับ
อืมครับ
คิดว่าการเปิดตัวกับกับมุกก็ทำให้แฟนคลับรู้สึกยังไงบ้าง
อืมผมก็มองว่ามันก็จะมีคนที่เข้าใจนะครับครับผมก็อยากจะ ยังไงดีอ่ะ ผมว่า ผมจริงใจอ่ะ กับทุกๆคนทุกๆฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
แล้วคนที่ไม่เข้าใจล่ะ
ครับก็ เอ่อผมก็ต้อง เอ่อขอโทษด้วยครับ คือมันเป็นเรื่องที่ ผมว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจอ่ะว่ามัน มันก็งานนะครับพี่แต่คือผมเข้าใจทุกคนเลยแล้วผมก็ไม่ได้คิดโทษใครเลยครับ
อยากฝากบอกอะไรกับเขา
ครับ
คนที่รักเราแล้วคนที่
ครับ ก็ ทุกคนนะครับ คือผมมั่นใจว่าผมกับพี่ตุลคือจริงใจที่สุดตั้งแต่วันแรกที่เราอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้หกปีแล้วครับพี่
ครับตอนนี้สบายใจขึ้นไหมครับได้เผยถึงความสัมพันธ์กับมุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าสบายใจไหมจริงๆแล้วผมไม่ ผมยังไม่คิดเลยว่าแบบ มันมันผมส่วนส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแบบว่ากลัวกลัวว่าแบบ ว่าแบบเอ้ยเราจะซีเรียสหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ใช่แต่ถ้าถามว่ากดดันอะไรเงี้ยไหมผมว่ารู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีครับ
ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเราต้องออกตัวแรงไหมครับ
เรื่องออกตัวนี้ผมผมชอบความธรรมชาติมากกว่านะครับผมรู้สึกว่าผมไม่อยากไป rush ใครหรือว่าผมไม่อยากไป rush ตัวผมเองด้วยอ่ะถ้าผมโอเคคือตอนนี้ผม happy แล้วครับพี่ผมก็ happy ครับ
ตั้งแต่มีกระแสข่าวมากับมุกได้คุยอะไรกันบ้าง
ครับก็ก็คุยก็ปรึกษากันครับว่าว่าผมก็จะ จะจะจริงใจที่สุดแล้วกันครับ
ครอบครัวเขาว่าอย่างไรบ้าง
ครับครอบครัวเขาก็ให้กำลังใจน้องดีครับ
มีไปรู้จักกันยัง
รู้จักเจอกัน
จริงๆผมบอกแล้วครับผมเป็นเพื่อนกับเมฆอยู่แล้วครับใช่ใช่เอ่อเพราะฉะนั้นแล้ว ผมว่าผมก็ จริงใจนะเป็นอย่างนี้มาตลอดไม่ว่าจะใครเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ เขาก็น่ารักกับผมทุกคนนะครับ
จริงๆเมฆช่วยเชื่อมด้วยไหมคะ
ไม่เลยครับ คือคือผมก็ ผมก็บอกไม่ตรงๆนะมีอะไรผมก็คุยกับเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือถามว่า เราไม่เชิงว่าแบบเรา มันอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่ขนาดนั้นครับพี่คืออยากจะให้บอกว่ามันเป็นความธรรมดาที่มันพอดีพี่แล้วมันก็ค่อยๆไปแล้วมันก็เติบโตอะครับ
แล้ววินาทีที่เมฆเขารู้ว่าเราจะเป็นทีมต่าง
เขาว่าไงบ้าง
จริงๆแล้วเอาจริงๆใช่ไหมผมยังไม่เคยถามเมฆเลย ใช่แต่คือผมว่าเมฆก็รู้ถึงความ รู้สึกใจของผมแล้วกันครับ
อืม
ครับพี่
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ครับผมขอพูดนิดนึงได้ไหมครับ
อ่ะพูดพูดเลย
ได้
ก็คือผมก็อยากให้ทุกคน ให้เกียรติ พี่ตุล ครับ
อ๋อ
เพราะว่าบางครั้งคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ครับผมก็อยากให้รู้ว่าเราสองคน ไม่เคยคิดจะหลอกลวงหรืออะไรอย่างนี้จริงๆครับแล้วบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าแม็กตุลเป็นแฟนกันหรือว่าเออไม่ใช่แฟนกันหรืออะไรเงี้ยผมอยากให้ไปดูจริงๆว่ามันหมายความว่ายังไงครับคือมันในนั้นมันจะเข้าใจหมดเลยถ้าดูคลิปเต็มหรืออะไรเงี้ยครับเพราะยังไงแล้วทุกวัน ทุกวันนี้ผมก็ยังรักพี่ตุลเหมือนเดิมครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่มาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่แม็กกับตุลเป็นกันได้ครับพี่
ค่ะ คือแม็กซีเรียสด้านนี้เลยใช่ไหมครับตรงนี้เลยที่มันมีกระแสข่าวว่าคู่จิ้นลวงโลกใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าคือผมผมเข้าใจทุกคนนะที่แบบว่า เรามีสิทธิ์เอ่อในการ แสดงความคิดเห็นหรือแบบมีความรู้สึกต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ผมอยากจะบอกคนจริงๆแค่นั้นเองว่าเราจริงใจจริงๆนะเราไม่ได้คิดจะแบบว่าเอาความรักที่แฟนคลับมีให้เรามาหาผลประโยชน์หรืออะไรแบบนี้เราไม่ใช่คือเรารักกันจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอดแล้วเราก็ตั้งใจทำงานทุกชิ้นที่เราตั้งใจทำอย่างเงี้ยครับเราตั้งใจทำเพื่อตัวเรา เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อแฟนคลับทุกคนครับพี่
แม็กมีงานคู่ที่แบบ ที่ต้องคู่กันอยู่ไหมอ่ะ
ยังมี
ตลอดครับ
เออ
ใช่ครับเราก็เหมือนเดิมครับ
ละครก็ยังมี
ในเรื่องการทำงานคู่ยังยังจะมีเหมือนเดิม
ใช่ ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาอะไรเลยครับพี่ครับ
อืม
กลัวมันกระทบกับงานต่อๆไปไหมที่เขาอยากจะได้แม็กตุลไปคู่กันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรามาเปิดตัวกับมุกไปแล้ว
เออแต่ความความรู้สึกจิ้นมันอาจจะลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแม็ก
คือ ผมก็รู้สึกว่าเข้าใจทุกคนนะครับแต่คือผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับพี่ตุลครับก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างครับพี่
การจิ้นกันในงานก็ได้ปกติ
คือจิ้นไม่จิ้นคือผมเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วครับพี่ใช่คือก็จากที่พี่รู้ใช่ไหมครับก็เคยสัมภาษณ์ผมมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมก็รักกับเขาอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นครับเป็นความสัมพันธ์ที่ของครอบครัว
อ่า
อ่ะโอเคนะ